สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะจริงใส่ลมคนเดิมนะตอนนี้ก็อยู่กับเกมยูรินะครับผม ก็มาเล่น single player ครับเกมนี้ก็เป็นเกมในตำนานที่ ดังมาตั้งนานแล้วก็เงียบไปแล้วก็ มาดังอีกทีครับก็ตอนนี้ครับ ก่อนนี้ผมก็ลองโหลดมาเล่นนะเอาค้าง <laughs> ก็คอมผมก็ไม่ค่อยแรงนะ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะจริงๆนะครับผม ก็เพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกนะผม แล้วก็ห่างหายจากการเล่นไปประมาณเจ็ดกว่าปีนะครับ ก็ เล่นเป็นอเมริกาก็แล้วกันครับแล้วก็ นี่ก็ easy แล้วครับ เพิ่งเล่นก็ easy ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิด อะไรนะนิวเคลียร์ไปก่อนนะ ไม่พร้อมจะยิงนิวเคลียร์ตอนนี้ <laughs> ก็กดสตาร์ทเลยครับก็ game speed ก็อยู่ที่ห้านะทุกคนก็เล่นเลยครับ ก็เราจะมาเล่นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม เอ้าเกิดอะไรขึ้น
Blueprints ready, sir.
New construction options.
มันจะล็อกแหลกล็อกแหลกนะครับ
Building.
<laughs> ขออภัยนะครับ ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่าจริงๆโอ้แหลกหรือเปล่านะแหลกนิดนึงครับมันเป็นโน้ตบุ๊กครับผมจะแคท
Construction complete.
เก็บ
New construction options.
อ่า ก็สร้างฐานรถแร่นะครับ
Building.
ตั้งป้อมมาตรงนี้ครับ
Yes, sir. Bound forward. On our way, sir. Good to go. Good to go.
เราจะรถถังไปลาดตระเวนสักหน่อยนะ
On our way, sir.
แต่ถ้าเป็นอเมริกาดีอย่างนะก็คือแบบ มีเรดาร์แล้วก็เปิด map ได้ด้วย
Construction complete.
เปิดคุมดำได้ด้วยนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับผม
New construction options.
แล้วก็สร้างฐาน
Building.
นี่ก็แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบินไปหยอดเขาสักสี่ลำนะครับ
Construction complete.
ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบ
Securing position.
นาซีหรือเปล่า
New construction options.
เสียงค่อยเสียงดังก็ขออภัยนะครับผม ก็เพิ่งอัด โหลดมาก็อัดเลยครับผม ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาก
Building.
ยังไงคลิปหน้าผมก็จะ ปรับปรุงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะแหลกจะค้างยังไงหรือเปล่านะ
Ready to roll.
นี่ขึ้นไม่ได้แล้วอ๋อเราอยู่ข้างบนเลยนี่
Bound forward.
ผมนึกว่าผมอยู่ด้านล่างนะ แมปตันอยู่นี่แต่ว่า ศัตรูเราจะอยู่ประมาณตรงนี้
Construction complete. New construction options. Building.
เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบินไปหยอดเขา เดี๋ยวสร้างอ๋อ ไฟฟ้าดับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยสร้างไฟฟ้านะ
Construction complete. New construction options. Building.
อืม สร้างฐานยิงข้างบนไว้ก่อนดีกว่า
Building. Construction complete.
ยิงเครื่องบินมาก่อน เดี๋ยวเราต้องสร้างฐาน สร้างรถแร่สักสองคัน
Building.
เงินเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
Destination, Commander?
Construction complete.
แล้วก็เครื่องบินสักสี่ลำไปเลยเครื่องบิน ป้องกันไว้
Building.
How about some action? Double time!
เดี๋ยวเรา เปลี่ยนทหารมาตั้งป้อมหน้าหน้า
Unit ready.
Moving out!
ฐานดีกว่า ผมก็นึกว่าทีแรกผมนึกว่ามันข้างบนนี่ไปได้ไง นึกว่าผมเราอยู่ข้างล่างไม่ใช่
Construction complete.
Double time!
แปลว่าเราอยู่ข้างบน
On the move!
ลืมดูตรงนี้ไปหน่อย ตั้งเลย เรามี พ้นล่มด้วยนะครับผม
Unit ready.
อ๋อ มาแล้วครับผม อ่า
Building.
เดี๋ยวสร้างอีกสักอันกันแล้วกัน เครื่องบินสี่ลำไปเลย
Building.
แล้วก็
Reinforcements ready.
ท่านนี้ก็สร้างไปด้วย
Construction complete. Select target.
เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้บ้างครับ
Unit ready. Insufficient funds.
โอ้โหเงินเงินไม่ทันแล้ว แน่เรามีผลลมของเรามาแล้ว อ๋อ เรามีเพชร
Ready as ever.
เก็บเพชรดีกว่าครับ
Okay,
เก็บเพชรไวกว่า
rolling with the Chrono Convoy.
เพชรข้างบนนี่ก็เก็บ
How about some action?
Unit ready.
เราจะเล่นเกมช้านะ ไม่เล่นเกมไวนะครับ เดี๋ยวเราแล่อีกสักคัน
Building. Construction complete.
Vehicle ready. Outstanding.
New construction options. Building. Unit lost.
Ready to roll. Securing position. Weapon ready.
บอทเราใจร้อนมากครับ <laughs> บุกเราแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเอา พันสอง
Unit ready. New rally point established.
เดี๋ยวผมจะเอารถเลเซอร์ไปยิงนะ สิบคัน
Destination, Commander? Good to go.
Construction complete.
Outstanding. Vehicle ready.
Reinforcements ready.
High speed, low drag.
Unit ready.
เดี๋ยวเอาถังไปลาดตระเวนเขาก่อน
Fire zone confirmed.
ยิงเลย เนี่ยยิงฟรีนะครับผม
Fire zone confirmed.
Select target.
ก็เราทหารลงมานี้เลย นี่ผมมาแล้วมาแล้ว
Unit reporting. Closing in.
Unit ready.
How about some action?
Unit ready. Unit lost.
ตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อม
Unit reporting. Driver up.
Unit promoted.
Commencing assault.
ก็เล่นบอท easy ก็ง่ายๆแบบนี้ครับผม
Unit ready.
Securing position.
ยังไงก็รอบหน้าก็อาจจะเล่นแบบ
Unit promoted.
normal ขึ้นมาหน่อย <laughs> แล้วก็ค่อยเพิ่มระดับไปครับ
Closing in.
โอ้โหสร้างไวกันจัง
Unit ready.
เอาผมเอามาแค่นี้ <laughs> ฐานเกือบหมดเลยเนี่ย <laughs> ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ อันตราย
Building. Unit ready.
เอาแค่นี้เองนะ รถถังมาสี่ลำเองนะ
Unit lost.
<laughs> ตอนนี้เหลือสี่ลำเนี่ย
Reinforcements ready. Unit lost. Unit ready.
โอ้ป้อมป้อมป้อม พีชีพครับพีชีพ
Construction complete. Unit lost.
นี่คือการรับน้องครับผม
Insufficient funds. Select target.
อ๋อเครื่องบินเราพร้อมแล้วครับ
Pilot reporting.
ไป
Unit ready.
เราจะเอาเครื่องบินเราลงฐานแรกครับ ฐานแรกมันอยู่ไหนนะ ตรงนี้ไง
Ready to strike.
เหมือนว่าบอทจะไม่ไม่ได้สร้าง
Unit ready.
ที่ยิงเครื่องบินนะครับผม พังไหมพังไหม โอ้ ไม่พังครับ
Orders?
Unit ready.
Lens shifters in working condition.
เดี๋ยวเราจะลดเลเซอร์เราไปเลยครับ
Readjusting panels charged. Estimating distortion error. Panels charged. New coordinates processed. Panels charged.
น่าจะชนะแล้วนะ
Readjusting
Unit ready.
ผมเชื่อในรถ เลเซอร์ผมครับ
Unit lost.
Focusing light energy. Magnifiers
เดี๋ยวเราต้องทำลายฐานไฟฟ้าให้หมดครับ
Unit ready.
ให้เขาออฟไลน์ครับ รถแรกก็ สำคัญนะยิงรถแรกเขาเลย
Focusing light energy.
เงินเขาจะสร้างเราตามเราไม่ทันครับ
Reinforcements ready.
Magnifiers activated.
รถเลเซอร์นี่ยังแรงนะผมชอบมากเลย ยิงฐานแรกเขาเลยครับ ก็จะให้เขาสร้างตามอะไรเราไม่ทันนะ <laughs> มีขายครับ มีขาย มีขายครับ
Unit promoted.
<laughs>
Unit promoted.
ก็ ทหารเราไม่สำคัญนะผม เรารถแร่เรามา <laughs> ไม่ใช่รถแร่รถ
Player defeated.
เลเซอร์เรามา
You are victorious.
<laughs> ก็ชนะแล้วครับผม <laughs> บอท easy นะ อ่า ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ผมจะมีคลิปหน้าต่อไปนะครับผม ฝากติดตามจิงสายลมคนนี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ